พรรคก้าวไกล คืออนาคตของเราทุกคน เพราะอำนาจต้องเป็นของประชาชน พร้อมสู้พร้อมชนกับต้นต่อปัญหา พรรคก้าวไกล ตั้งใจสร้างการเมืองที่ดีกว่า สร้างโอกาสสวัสดิการทั่วหน้าเศรษฐกิจกลับมาสร้างอนาคตใหม่ ปักธงประชาธิปไตย เพิ่มรายได้เพิ่มอำนาจประชาชน สิทธิเสรีภาพในสังคม พวกเราทุกคนเสมอภาคเท่าเทียม แก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับปฏิรูปกองทัพลดหนี้เกษตรกร พอแล้วความหวังลุ่มลุ่มดอนดอนดีกว่าแน่นอนเลือกพรรคก้าวไกล
อยากจะฝากถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศนะครับผู้ที่เป็นเจ้าของประเทศทุกๆคนวันนี้ พรรคก้าวไกลเรายืนยันนะครับว่า หากพรรคก้าวไกลเราได้เป็นรัฐบาลนะครับวันนี้เราอาจจะคิดหวังถึงว่าพรรคก้าวไกลอาจจะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็ได้นะครับผมเป็นคนที่ตั้งเป้าหมาย ไว้ไว้สูงนะครับเพราะว่าเราเชื่อในความสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงเชื่อในความ ที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศมีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศว่าวันนี้หากพรรคก้าวไกลเราได้เป็นรัฐบาลเราทำได้ตามที่เราหาเสียงอย่างแน่นอนนะครับและจะไม่ทำให้พี่น้องประชาชนผิดหวังเหมือนที่โตโต้ได้พูดเมื่อกี้นะครับว่าเราก็ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านมาก่อนแต่วันที่เราได้เป็นฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรในสมัยที่ผ่านมาก็ทำให้เห็นอย่างชัดแล้วว่าพรรคก้าวไกลเราทำให้สภาแห่งนี้เกิดความโปร่งใสมากยิ่งขึ้นเราทำให้รัฐบาลเราตรวจสอบรัฐบาลได้มากยิ่งขึ้นเราอภิปรายให้พี่น้องประชาชนได้ผลประโยชน์มากที่สุดและสิ่งสำคัญวันนี้พรรคก้าวไกลในช่วงโค้งสุดท้ายนี้นะครับเลือกพรรคก้าวไกลคะแนนไม่ตกน้ำครับเลือกพรรคก้าวไกลไปเป็นรัฐบาลและพี่น้องประชาชนจะเห็นว่าพรรคก้าวไกลเราทำได้สิ่งสำคัญครับวันนี้นโยบายหลักๆของพรรคก้าวไกลปฏิรูปกองทัพยกเลิกเกณฑ์ทหารเลือกตั้งผู้ว่าปลดล็อกท้องถิ่นสมรสเท่าเทียมนะครับสนับสนุนความหลากหลายทางเพศนะครับสุราก้าวหน้านะครับเออเรื่องของการศึกษาฟรีนะครับตั้งแต่เด็กตั้งแต่ เด็กจนถึงปริญญาตรีนโยบายผู้สูงอายุสวัสดิการถ้วนหน้านะครับเราให้ความสำคัญตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงผู้สูงอายุนะครับนโยบายทลายทุนผูกขาด ตั๋วสวยพรรคก้าวไกลเรามี นโยบายพวกนี้ครบถ้วนนะครับเหมือนที่ อยากให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจนะครับว่าวันนี้เหมือนที่โตโต้บอกนะครับถ้าการเมืองดีทุกอย่างก็จะดีไปด้วยเหมือนที่อาจารย์ป่วยอึ้งภากรได้เคยพูดไว้ว่าการเมืองมันคืออากาศการเมืองมันเหมือนจะเปรียบเสมือนลมหายใจของเราในทุกๆลมหายใจหากการเมืองมันดีชีวิตเราก็จะดำรงต่อไปได้การเมืองดีปากท้องก็จะดีอนาคตเราก็จะดีขึ้นและสิ่งสำคัญเลือกพรรคก้าวไกลไม่จับเป็นรัฐบาลไม่มีการรัฐประหารอย่างแน่นอนนะครับสำหรับผมเองนะครับสิบสี่มีนานี้ผมเลือกโตโต้ได้นะครับก็จะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวบางนาพระโขนงไปเลือกโตโต้พร้อมกันครับผมบ้านอยู่บางนาก็ขออนุญาตไปกาเบอร์สิบเอ็ดเลือกโตโต้นะครับก็เชิญขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับเขตบางนาพระโขนงแล้วก็ขอฝากพี่ชายผมปกติผมก็รับผิดชอบอยู่พระรามสามนะครับพี่จอมก็คือเขตยานาวาบางคอแหลมนะครับถ้าพี่น้องอยู่ยานาวาบางคอแหลมพระรามสามนะครับก็ฝากเลือกบัตรสีม่วงกาเบอร์สี่ครับ คุณจรยุทธ์จตุรพรประสิทธิ์นะครับบัตรสีม่วงกาเบอร์สี่ส่วนกาพรรคก้าวไกลบัตรสีเขียว จำโลโก้พรรคนะครับถ้าจำโลโก้พรรคไม่ได้ก็จำเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับเพราะว่าเข้าไปนะครับเผื่อพี่น้องประชาชนสับสนบัตรสีม่วงกาสสเขตบัตรสีเขียวกาสสบัญชีรายชื่อหรือกาพรรคจำโลโก้พรรคก้าวไกลหรือจำเบอร์สามสิบเอ็ดครับเลือกพรรคก้าวไกลตรงปกแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
การเมืองต้องได้ความเป็นธรรม ยกระดับเกษตรกรยุคใหม่ก้าวหน้าก้าวไกลกันเป็นกอบเป็นกำนานแล้วโดนแต่เขากระทำเจ็บต้องจำมาเลือกพรรคก้าวไกล